ถึงแล้วนี่ไง ยอดดอยผ้าห่มปก ที่อื่นไม่เคยเจอ
นิ่งวับเลย
ขึ้นเต็มที่แล้วนะ ทำให้อุ่นขึ้นแล้วก็ข้างล่างพอตะวันขึ้นหมอกก็ขึ้นตามมานะ นี่ยังเป็นฝั่งไทยอยู่เนาะอ่างขาง ยอดแหลมๆเยอะๆนะอ่างขางยังเป็นฝั่งไทยแล้วก็แถวนี้ก็ปลอกเกาะคำแล้วก็ประมาณแล้ว นะ เป็นอ่างขาง แล้วก็พอมองไปข้างหลังแล้ว ยอดดอยหลวงเชียงดาว โอ้สุดๆโอเค สวัสดีตอนเช้า นะตอนนี้ก็ตี 3แล้ว ตื่นมาเตรียมตัวเพื่อจะ ไปบนจุดสูงสุดของ ดอยผ้าห่มปกนะ เพราะว่ามันต้องเดินแต่เช้า โอเคเดี๋ยวตอนนี้มันมืดอยู่ นะเดี๋ยวค่อย เดินกันครับตอนนี้เตรียมตัวก่อน นะ โอเค ครับตอนนี้ก็ตี 3:30แล้วพอดี ไกด์มารอแล้วนะเป็นไกด์ ชาวบ้านมูเซอร์เนาะก็ มีค่าไกด์นำทางคนละ150 บาทนะ เท่ากันทุกคน นะ ก็เดี๋ยวเขาจะพาเดินแต่จริงสามารถเดินแยกไปแบบ มีไกด์หลายคนก็เขาจะนำไปก่อน2 คนได้แต่ว่าเดี๋ยวเรา รอรวมกลุ่มกับคนอื่นดีกว่านะ โอเคเดี๋ยวเดินทางไปจุดสูงสุดของดอยผ้าห่มปกวันนี้นะ อากาศหนาวมากเย็นมากโอเคไป
ผมรออยู่นี่
ฮะ
รออยู่ที่นี่ครับตะกะเรียด้วย
ครับ อ๋อกลับเรียกด้วย
โอเคค่ะ ถึงแล้วใช่ไหม
โอเค นะ เดินมาชั่วโมงกว่าๆมาถึงแล้วนะ ยอดเขา ถึงยอดที่สูงที่สุดของดอยผ้าห่มปกแล้ว นะ ในที่สุด เราก็ พิชิตดอยอันดับ2ของประเทศได้แล้ว นกข้างล่างมองไปเห็น เมืองเห็นไฟที่เมืองเต็มเลย มันต้องอยู่ตรงไหน นี่ นะ ถึงแล้วนี่ไง ยอดดอยผ้าห่มปก จากความมืดมิดระหว่างเดินป่าไม่นานแสงสีทองเส้นขอบฟ้าเริ่มฉายแสงพร้อมกับทะเลหมอก เรียตาม เรือนยอดไม้และยอดเขา สุดยอด ที่ความสูงนะ 2,285 เมตร เป็นยอดดอยที่สูงอันดับ2ของประเทศนะ โอเคเราคือผู้พิชิตดอยผ้าห่มปก เรียบร้อย <laughs> ดูด้วยคน
สุดยอด
ที่อื่นก็มี
ที่อื่นไม่เคยเจอ
แม่คันนิ้ง
วิ่งวับเลย นี่
เฮ้ย
แข็ง
เต็มเลยนะ
น้ำค้างยอดหญ้าแข็ง ก่อนเรามาอาจจะเย็นกว่า7อีกแล้ว เมื่อกี้ดูอุณหภูมิมันขึ้น7 นะ
ใช่ดิ เราว่านะ
แสดงว่ามันต้องเย็นกว่านี้อีกเนาะ
อืม
เรายังอุ่นๆเพราะว่า
คันนิ้งออกแล้ว
<laughs> เดินมา ถ่ายมา
ถ่ายยาก เริ่มสว่างแล้ว
โอ๊ยไม่อยากจะถอดถุงมือเลยอะ
โอ้ยหนาวสั่นเลยอะผ้าห่มปก แล้วตรงนู้นก็ยัง มีดาวอยู่เลยอะ ตอนนี้ทุกคนรอพระอาทิตย์ขึ้นกันหมดเลย นะ สุดยอด โอเคครับตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วนะแดงแจ๋เลยนะ สวยมาก พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วแดงดี
เย็นจริง
โอเคตอนนี้ดูดิ
ๆฮะ
ตะวันขึ้นเต็มที่แล้วนะ อ๋อทำให้อุ่นขึ้นแล้วก็ข้างล่างพอตะวันขึ้นหมอกก็ขึ้นตามมานะ หมอกขึ้นตาม ตะวันเลยนะ ดูดิ สวยเลย ตะวันขึ้นแล้วนะ อาทิตย์ขึ้นหมอกขึ้นข้างล่าง ก็ดู ข้างบนก็สวยฝั่งโน้นนะ ฝั่งพม่าอยู่นู่น นะ สวยเหมือนกันฝั่งพม่าเนาะ
อืม
เขาเป็นเทือกไปยาวไปนู่นเลยแล้วก็ฝั่งเนี้ย นี่ยังเป็นฝั่งไทยอยู่เนาะอ่างขาง ยอดแหลมๆเยอะๆนะอ่างขางยังเป็นฝั่งไทยแล้วก็แถวนี้ก็ฝรั่งก็ข้ามแล้วก็พม่าแล้ว นะ เป็นอ่างขาง แล้วก็พอมองไปข้างหลังแล้ว ยอดดอยหลวงเชียงดาว โอ้สุดๆโอเค ไปเดินทางกลับ โอ้นะ อากาศเย็นมากตอนเช้าเย็นๆแล้วก็ลมแรงอีกเนาะ ป่ะ โอ้ สวย หนาว ได้เวลาเดินทางกลับแล้ว ทางเดินสุดยอดกันนะ
สองคนหายไปไหน
ลงแล้วมั้ง นะ ยอดดอยผ้าห่มปก มองเห็น ทิวทัศน์หมดเลย โอ้ยฝั่งนี้แดดออกแล้ว อุ่นหน่อยเมื่อกี้อยู่ข้างบนลมอย่างเย็นเลย ได้เวลาลงแล้วไป
เหมือนน้องเขาจะลงไปก่อน
ได้เวลาเดินลงแล้วจ้า ขาลงน่าจะไว เย็น ขึ้นเสร็จก็ต้องลง หนาวจริงเนาะ
หนาวทั้งปีไหม ทั้งปีไหมหรือว่าช่วง ร้อนคือร้อนเลยใช่ไหม น้องอยู่บนนี้ใช่ไหมบ้าน บ้านอะไร อ๋อบ้านภูมือ
อ๋ออยู่บ้านภูหมื่นเหรอ
ไอ้นี่นะที่ไอ้นี่นะที่อะไรนะที่เป็นดารา
อ๋อ อยู่บ้านปูหมื่นใช่ไหม
อยู่บ้านภูหมื่นไม่ใช่เหรอ
อืม
ใช่ไหมที่เป็นดารา เขามีไอ้นี่ด้วยใช่เหรอไอ้โฮมสเตย์อ่ะ ใช่ไหม แล้วโฮมสเตย์เขารวมทริปแบบนี้ไหม ไม่ใช่ไหม
โอ้ อยู่ดอยปูหมื่น เดี๋ยวเราก็ลงไปทางดอยปูหมื่นขึ้นทางค้าง
ชื่ออะไร นานใช่เหรอ
ไม่รู้
มีด้วย อ๋อขี้มูกไหล
เย็น เมื่อคืนเราเดินมาแล้วดูดอกไม้ดิเห็นไหม ดอกไม้สวยมากนะ เนี่ย เราเดินมาไม่เห็นอะไรตอนมืดไง
เห็นเดินเลย
ถึงนี้ค่อยเห็นหน่อย โอ้ ตรงนี้เห็นอ่างขางกับอันนั้นชัดกว่าอีกนะ อ่างขางกับดอย หลวงนู่นนะ
ฮะ
ถ่ายแล้วถ่ายเป็นวิดีโอไว้แล้ว
ทำมือ
เดี๋ยวค่อยไป capture ตัวนี้สวย มาถ่ายรูปให้ เขาแซงให้เขาแซงก่อน
สวยอยู่นะ
พี่คนที่เดินเก่งๆนี่มา
อืม
นู่น สวยจริงๆตรงนี้สวยเนาะ
แฉะ
ตรงนี้สวย พอพ้นสันเขาตรงนี้ไปมันก็จะถึงทางนั้นแล้วนะทางเข้าป่าละอันนี้มันเป็นเหมือนหญ้าอยู่ ดอกอันนี้อยู่ ผักกูดเนี่ยมีขนเห็นไหม ผักกูดที่กินไม่ได้มันจะมีขนเยอะมาก อ่ะใช่ขนเยอะมาก
สาวลงมาขูดมาใช่ไหมเนี่ยแถวเนี่ย
ฮะ
สาวลงมาขูดมา
นี่ เห็นไหมมีแต่ขนเลย กินไม่ได้นะ <laughs> อย่าเผลอไปกินเด็ดขาด <sighs> เราเดินเข้าไปในดงผักกูดดงป่าอันนี้ต้นอะไรเนี่ยอันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย ไม่รู้
ไม่รู้ น้องไม่รู้
มันต้นสาบเสือ เดินทะลุป่า แล้วก็มาโผล่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง นี่ เต็มๆตรงเนี้ย
เออ
อ่างขาง กับไอ้นั้น อ่างขางกับดอยหลวงเต็มๆเลยตรงนี้ นู่น
โอ้ย
ดอยหลวงก็อยู่ข้างหลังนู่น นะ สุดยอด คือสวยมาก โอ้เขาลูกนี้สวยเนาะมันเป็นแบบ ช
เรียงั้เลย
นๆๆเรียงกันอยู่ โอเคไป สุดยอด นะผ้าห่มปก สวยงามจริง
เรียงกันมา
แล้วต้นไม้พวกนี้ดิ มันมีอะไรขึ้นมันเฟิร์นนะขึ้นเต็มเลย ดูนะหน้า มันน่าจะเขียวมากเลยเฟิร์นขึ้นต้นไม้ แล้วก็ดู มีพวก ทอนเลื้อยขึ้นไปอีก นะ แล้วก็มีพวกกล้วยไม้ขึ้นตาม ต้นไม้พวกนี้ เยอะเลยสวยดีนะ ดูดิ ป่าดี สุดยอดเหมือนกัน เนี่ย มันตกลงมาเนี่ยสวยนะ ดูดิ เหมือนข้าวโพด <laughs> เออ ไม่ใช่ ตกมาจากต้นตัวนี้แหละ สวยดี ไว้นี่แหละมันตกมา นี่ ลูกอะไรไม่รู้นะ สวยดี ในป่านี่ เต็มหมดเลย คล้ายแบบกาแฟเห็นปะ เหมือนเม็ดกาแฟอะไรไหมแดงแจ๋เลยอ่ะดูดิ ดู สวยดี เนาะ ดูดิ เม็ดอะไรก็ไม่รู้แต่ว่า คล้ายๆกับ เม็ดกาแฟเหมือนกันนะ เดินต่อใกล้ถึงแล้ว เดินเลียบเขาเลย
อะไรไม่รู้เข้าเต็มรองเท้าเลย
<laughs> ฮะ
เศษอะไรไม่รู้เข้าเต็ม
<laughs> เดินเข้าไปเดินเข้าไป พระอาทิตย์แสงโหแสงส่องตรงนี้สวย โอเค สุดยอดป่ะ เดินขึ้นไปอีกแล้ว กล้วยไม้ ขึ้นวันนี้ สุดยอด กล้วยไม้กล้วยไม้ หักเองแล้วก็เป็นอุโมงค์เลย <laughs> น่าจะโดนลมตีไปตีมาหักย่อย ใกล้ถึงแล้ว แดดส่องมา โอเคแล้วตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะ ลงมาถึงแล้วนั่นไงเขาก็มีไม้วางให้อยู่ตรงเนี้ย
เมื่อวานเราไม่ได้วางตรงนี้เราไม่ได้เดินตรงนี้นี่ก็เลยไม่เห็น
นี่ ใช่ไง เราไม่ได้เดินมาตรงนี้ไงเราเดินถึงแค่ตรงนู้น เลยไม่เห็นนะ
จริงๆมันเดินทะลุขึ้นมาตรงนี้ก็ได้นะ
ใช้เวลาไปกลับก็4
เดินเลี้ยวไป
ชั่วโมงกันนะเนาะ ได้อยู่ สุดยอดถึงแล้ว ออกจากป่าเดินทางต่อดีกว่า ไป